เธอคือชีวิตและหัวใจกำในละพันละนะ
และหัวใจที่งามวิไลเกินพันละนะผู้คนเรียงร้อยตั้งมากมายไม่มีผู้ใดจะเทียบกันได้ ขอพรให้ดวงดาวส่งให้ใจเธอลงมาให้มาเจอคนอย่างฉันเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่คนธรรมดา ที่มันต้องการเพียงเธอบ่ได้มีสตังค์เหมือนให้คนบางโกอยู่ตามฟิลตามหน้าตามคอกับผมนั้นไม่ได้รวยแค่อยากจะร้องเพลงนี้ไปจีบเธอ มันคงจะดีหากว่าเรานั้นได้เจอ ความรักที่หวานเหมือนน้ำตาลก็เป็นเธอ ยามได้โปรดอย่ามองแค่ทางผ่านขอเพียงสักครั้งเธอมองมา เพราะเธอนั้นทำให้หลงใจเอ่ยใจน้อยยังคงงง เพียงแค่คำของคนหนึ่งคนก็ทำให้ใจของฉันสับสนใจที่งามวิไลกันพันละนะผู้คนเรียงร้อยตั้งมากมายไม่มีผู้ใดจะเทียบกันได้ให้ใจเธอลงมาให้มาเจอคนอย่างฉันเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่คนธรรมดา ที่มันต้องการเพียงเธอ
ก็เป็นคนคุย ใครที่จีบเธอฉันบอกเลยฉันพร้อมลุย ฉันคงไม่ยอมขอเพียงเธอพร้อมถ้าแลกเธอรักให้ต่อยมันฉันก็ยอมบนดวงดาวบนฟ้ากับใจที่ปรารถนาให้รักครั้งนี้สมหวังเป็นตั้งที่ใจห้อยหาอยู่ข้างกัน ฉันต่อยเธอแน่ๆถ้าเธอไปอยู่ข้างมันจบเพลงนี้น่าจะครบพร้อมได้ไล่เธอมาสู่เราได้มาพบเราคุยกันมาตั้งนานแต่วันนี้เราเพิ่งได้คบกัน แล้วก็ต่อจากนี้เธอห้ามเป็นของใครฉันได้บอกผ่านเพลงว่าเธอเป็นของใจอาจจะเป็นความรักนิรันดร์เรื่อยๆไป จะดูแลให้ดีจนหมดลมหายใจ
เธอกันพันละนะผู้คนเรียงร้อยตั้งมากมายไม่มีผู้ใดจะเทียบกันได้ ขอพรให้ดวงดาวส่งให้ใจเธอลงมาให้มาเจอคนอย่างฉันเป็นแค่คนธรรมดาเป็นแค่คนธรรมดา